สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เรามาพบกันนะคะ วันนี้คืออยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยมีความสุขก็ต้องมีความทุกข์มีความเศร้าใช่ไหมคะ วิธีพักใจในวันที่เศร้าค่ะ คือวันที่เราเศร้าเนี่ยเราจะมีวิธีการยังไงให้ใจเราเนี่ยมันดีขึ้น ให้ใจเรามันสงบลงอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเศร้าๆเนี่ยมันก้าวเข้ามาในชีวิตเราเสมอแหละเนาะ ไม่มีใครหรอกที่จะเลือกเวลาว่าเอ้ย ตอนนี้อย่าเศร้านะ ตอนนู้นต้องสนุกนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกนะคะ ไม่มีเวลาเลือกอาจ เอ่อ เอ่อ อาจจะแบบว่าคนรักเราเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงอะ คนรักเราเสียชีวิตหรือว่าหมา หมาเนี่ย หมาของเราเนี่ยหายตกงาน เพื่อนเนี่ยหักหลังเรา แต่เมื่อมีความเศร้ามาเคาะประตูเปิดออกมา เราก็ต้องเปิดประตูรับถูกต้องไหมจะทำอย่างไรล่ะ ถึงจะผ่านมันไปได้ จะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ผ่านมันไปได้ ง่ายๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ยอมรับความรู้สึกตัวเองค่ะ คืออย่าพยายามที่จะแบบว่าผลักเอาอารมณ์หรือว่าความรู้สึกนั้นนะออกไป จิตแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าขั้นแรกของการรักษาสุขภาพจิตใจก็คือว่าเราเนี่ยต้องแยกแยะอารมณ์และก็ความรู้สึกของตัวเองได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความโกรธ แล้วก็ความผิด เออ ความรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความรู้สึกอื่นๆเนี่ย ก็จงที่จะยอมรับเมื่อมันเกิดขึ้นมา อย่าหลอกตัวเองนะคะ อย่างที่สองค่ะ แบ่งเวลาหาความสงบ กำหนดเวลาไว้เลยว่า สิบห้า นาทีเนี่ย ในแต่ละวัน ให้เป็นว่า ให้ ให้มันมีเวลาที่ทำใจให้ว่างโดยควรที่จะเป็นเวลาเดียวกันทุกวันเนี่ยเพื่อจะให้จิตใจเนี่ยเกิดระบบของมันเอง ข้อที่สามค่ะ สร้างเครื่องเตือนความทรงจำ ถ้าเกิดว่าเรื่องเศร้าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าคุณเนี่ยต้องสูญเสียอะไร เอ่อ สูญเสียคนรัก สูญเสียสัตว์เลี้ยง หรือว่าแม้แต่สถานที่แห่งความทรงจำนั้นไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณเนี่ยควรที่จะทำอะไรเล็กๆน้อยๆ ที่ช่วยคุณเนี่ยระลึกถึงเขาหรือว่าสิ่งนั้น การได้ทำอะไรเพื่อเขาบ้างเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยได้ปลดปล่อย เอ่อ ได้ปลดปล่อยความคิดถึงออกไปด้วยนะคะสี่ค่ะ หาวัตถุแทนเขา เอ่อ หาวัตถุแทนคำทางใจ อาจจะเป็นสิ่งของที่มีความหมาย เอ่อ มี มีความหมายพิเศษพิเศษ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย ได้อยู่ใกล้ ได้อยู่ใกล้กับสิ่งที่คุณเนี่ยสูญเสียไป จึงเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณเนี่ยควรที่จะทนุถนอมในใจเอาไว้ตลอดไป ห้าค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของคุณ บอกเล่าเรื่องราวของคุณนะคะ เพื่อผู้อื่นที่แบบว่าประสบการณ์ เอ่อ เขาเรียกว่าประสบการณ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย จะได้มาแบบว่าไม่รู้สึกเสียดาย แล้วก็ตัวเองก็จะได้รู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้เราคนเดียวนะที่โดน ไม่ได้เราคนเดียวที่เผชิญกับความทุกข์แบบนี้ คนอื่นก็เป็นเหมือนกัน หกค่ะ ระบายความเศร้าออกมากับการที่แบบว่าวาดภาพเล่นดนตรีเขียนบันทึกอะไรต่างๆที่เรารู้สึกแบบว่ามันระบายความเศร้าของเราถึงแม้ว่าจะไม่มีใครแบบมานั่งฟังเราแล้วก็ระบายสิ่งพวกนี้ที่เราชอบ เจ็ดค่ะ กอดแล้วก็ปลอบโยนคนอื่น ซึ่งกำลังเศร้าจากการสูญเสีย คือเราเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเศร้าเราต้องการที่คนปลอบใจเราเอ่อคนอื่นเศร้าแล้วเรารู้จักนะคะ เราก็ปลอบใจเขาได้เหมือนกันแปดค่ะ ทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง เพราะว่าการที่ทำตัวให้มีคุณค่าแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นให้คน ให้คุณเห็นค่าของการมีชีวิตต่อไปนะคะ ไม่สิ้นหวังหรือว่าคิดที่จะแบบว่าตายตามสิ่งที่เรารักไปหมาเอ่ออย่างเช่นสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงที่เรา เอ่อเลี้ยงมานานมากมันตายไปแล้ว เรายังคิดถึงมัน เราต้องตายตามมันไปอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่นะคะ อย่าอยู่คนเดียวค่ะ เวลาเราเศร้าอย่าอยู่คนเดียว ควรที่จะออกไปแบบว่าพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือแม้แต่ออกไปร้องไห้กับเพื่อนก็ยังดีนะจ๊ะ สนุกสนานกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ มีความอดทนกับทุกๆคนที่ค้นพบให้มากขึ้นค่ะ คือเราต้องมีความอดทนมากขึ้นด้วย แสดงความรักให้มันบ่อยขึ้นด้วย ไม่ต้องอายที่จะบอกว่าให้คุณเอ่อที่ที่จะบอกว่าคนที่คุณรักรู้ว่าเขาเนี่ยมีค่าสำหรับคุณมากแค่ไหน คุณบอกไปเลยว่าเออเนี่ยมึงมีค่าสำหรับกูนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ เขาจะแบบเฮ้ยเออหรอจริงเหรอโออะไรอย่างเงี้ยเขามันมันจะดีมากทางใจนะคะเอ่อแล้วก็กำหนดมุมมองค่ะว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญเพื่อนการงานหน้าที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันสำคัญกับชีวิตในเรามากเลยนะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ค่ะทุกวันใช้ชีวิตให้เต็มที่ทุกวันอย่างมีค่าแล้วก็มีความหมายคิดซะว่าเอ่อชีวิตเนี่ยมันแทนคนที่คุณรักละกัน ที่เขาไม่มีโอกาสอย่างคุณแล้วนะคะจะทำให้คุณเนี่ยเห็นแง่มุม แง่มุมที่งดงามของชีวิตได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สิบห้า ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วอนุญาตตัวเองให้ร้องไห้ให้เต็มที่เลยละกัน แต่ร้องแต่เอ่อร้องแค่ประมาณว่าสองวันเท่านั้นแหละการร้องไห้เนี่ยเป็นการที่ว่าปลดปล่อยที่ดีมากเลย แต่ว่าถ้าปล่อยให้ร้องไม่รู้จักจบจากสิ้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่กลายเป็นคนที่แบบว่าโรคซึมเศร้าไปเลยก็ได้นะคะ อย่าลืมว่าชีวิตเนี่ยต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ คือก็ต้องสู้ๆนะคะ ชีวิตเราเรากำหนดเองได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าใครจะต้องมากำหนดใครเอ่อสูญเสียอะไรยังไง เราต้องทำใจให้ได้ค่ะ สู้ต่อไปค่ะ